ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อานิสงส์แห่งการ ทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับเดรัจฉานวิชาหน้า 59 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 490 ข้อที่ 368 ภิกขุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการทำให้แจ้ง ซึ่งโสตาปัตติผล6อย่าง 6อย่างเป็นอย่างไร คือ เป็นบุคคลผู้เที่ยงแท้ ต่อสัทธรรม เป็นบุคคลผู้มีธรรม อันไม่รู้เสื่อม ทุกข์ดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำที่กระทำแล้ว เป็นบุคคลผู้ประกอบด้วยอสาธารณญาณ เป็นบุคคลที่เห็นธรรม ที่เป็นเหตุ เป็นบุคคลผู้เห็นธรรมทั้งหลาย ที่เกิดมาแต่เหตุ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อานิสงส์6ประการ แห่งการทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล